วันนี้รถติดลมนะครับ
เริ่มเลยครับ
โดยปูเชษ <laughs> ปุยะขับติดนะครับ
ลมหกแล้ว
มาถ่ายอ้อย
ไลฟ์สด
แบโม เชษ เอาวินให้เอา ชอบ กันจะปวด
อย่าบางเอ้ยใหญ่เจ๊ ได้เข้าได้เลย
เจ๊งอ่ะฮอตยะเจ๊งมา
ដាក់មិននេះចុះអូចុះហើយក្រោយនេះ
มันลิกเตลิกได้สิ
โซ่ โซ่ชอบให้เลย
โซ่น่ะลิกได้
โซ่ล่างให้เลย
ต่อเลยต่อเลยต่อเลยเวลาเต้น
ไปตั้ม
ต่อเลย
หนูทูร้อย
rồi
เสื้ออายะเต้น
lại cho
นี่นะครับต้นไม้
ต้นไม้ใหญ่เลย
เท่าข้อมือนะครับ
โอ้
เนาะ
ba đã đi đặt conเลย ba đã lên cười con à chứ anh là cười đi
เรา อะไรกัน
con là
เนี่ย
เอาเดินหน้าเดินหน้า แค่ยะเด้งโซเวตบวด บะเดิม พ่อแบกอะไร
ได้หรอ
แบกกระทะได้กระมังมีโผล่
số đạch này ខ្ញុំត្រង់ទេយកអានេះមកមក
มาได้เราเรียกคุยมาเรา
แบกไอ้แม่งเรื่อย
เดี๋ยว
มันลือเกียมลือกั้งเลย
quận trời cho bạn
มึงได้เยอะจัง
เอา นี่นะครับนาปรัง นาปรังนะครับ <laughs> นี่รถไถใส่รถเกี่ยวข้าว จมนะครับตรงนี้เกี่ยวข้าว นี่ นายโจ้เร่นาบัน สู้ๆเลย
โซ่นะพวก
ไม่ได้นะครับ นี่นะครับสภาพวินไม่ตรงนะครับ <laughs> จะแบบนี้นะครับ หักสองฟันนะครับดูนะครับ เมื่อวานนะครับ ดังเพาะวันนี้ถอดแล้วครับ นี่นะครับสองฟัน ขับล้อลากครับผมอันนี้โดยช่าง <laughs> คันนี้นะครับเมื่อวานเรียบร้อยนะครับโรงเรียนจีน <laughs> โรงเรียนจีน <laughs> ระวังไว้นะครับ นี่แหละครับ รุ่น คูโบต้า L47 นะครับ เวลาวินต้องวินดีๆนะครับ วินไม่ตรงนี่จบเลยนะครับนี่ครับตัวอย่าง นะครับ โอเคครับเป็นวิทยาทาน อันนี้ตัวประกบหัก3ฟันครับผม ตัวนี้ฝั่งซ้ายนะครับ ดูรอบๆแล้ว ครับจนร้อนลากนะครับ ก็ เวลาวินก็ระวังระวังไว้นะครับ
โคไหน นั่นนะ